ขายบ้านไม้สไตล์เรือนไทยภาคเหนือ ด้านหน้าติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้าน ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีนแบบไม่มีถนนกั้น เนื้อที่ สี่ ไร่ ขายยกแปลงไม่แบ่งนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดอยู่ในเขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน ปลูกสไตล์เรือนไทยภาคเหนือ ริมแม่น้ำท่าจีน ภายในบริเวณที่ดินจะปลูกพืชผักผลไม้ไว้รอบบ้าน ด้านหน้าที่ติดถนนจะปลูกสวนป่า อาทิเช่น ยางนา พยุง ประดู่ ตะเคียนทอง รวมประมาณ สามร้อย ต้นอายุ สิบ ปีกว่า อุปกรณ์ทำสวนมีครบทุกอย่าง ทำระบบสูบน้ำจากแม่น้ำมารดต้นไม้ในสวน รายละเอียดบ้าน ชั้นบนมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ชั้นล่าง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ หนึ่ง ห้องครัว สอง ห้องคนงานปลูกแยกจากตัวบ้าน หนึ่ง ห้องเก็บของ แอร์ สาม เครื่อง ระเบียงดูวิวแม่น้ำ ดูสวน ห้องโถงชั้นล่างเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบ ตารางเมตร ติดพัดลมไฟกิ่ง สาม ตัวติดเพดาน และผนัง สอง ตัว โต๊ะกินข้าวและโซฟารับแขก เจ้าของบ้านจะดูแลซ่อมแซมบ้านอยู่ตลอดเวลา ซื้อไปหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ เพื่อนบ้านพึ่งพาอาศัยได้ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายไม่ร้อน เงียบสงบดี มีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะด้านข้างไม่ติดใครเลย เหมาะสำหรับอยู่อาศัยในวัยเกษียณ หรือพักผ่อนวันหยุด ขาย เก้าล้านเก้าแสนบาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจ และช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ